สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากว่าเรามีข้อมูลแบบที่คอลัมน์ B ถึง F ในลักษณะนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเรามี Product ให้เลือกนะ ถ้าเราเลือก Product ที่ 1 ก็ต้องการหาผลรวมของ Product ที่ 1 ตั้งแต่เดือน Jan จนถึง April นะครับ ถ้าเลือก Product ที่ 2 ก็หาผลรวมออกมาในลักษณะนี้นะ เราจะเขียนสูตรตรงนี้อย่างไรนะครับ สูตรตรงนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับทำได้หลายวิธี เช่นตรงนี้และตรงนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้จะมาอธิบายทั้ง 3 วิธีนะ ตรงนี้ลบสูตรตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ขอย้ายไปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะ เราทำแบบนี้นะ ตรงนี้เราถามว่า Product นี้เนี่ยเท่ากับ Product ตรงนี้ทั้งชุดหรือไม่นะครับ กด Enter กด F2 ขึ้นมากด F9 ถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันก็จะเป็นจริงนะ ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย Product 5 มันเท่ารายการสุดท้ายนี้นะเป็นจริงค่าเดียวนะ ที่เหลือเป็นเท็จหมดนะครับ ตรงนี้เราใช้วงเล็บไปช่วยก่อน ปิดไว้เพื่อให้มันทำงานกันก่อนนำไปคูณกับข้อมูลชุดนี้นะ หมดเลยนะ คูณทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นเราสามารถใช้ SUM ไปครอบวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด กด Enter อย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ SUM นะต้องกดเป็น array เต็มรูป Ctrl Shift ค้างไว้แล้วกด Enter นะครับ ได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เป็น array เต็มรูปนะครับ ตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะ SUM ตรงนี้ ก่อนที่จะ SUM ตรงนี้นะ ให้เราใช้ index ไปช่วยก่อน ก็คือ index นำ index วงเล็บเปิดนะครับ ด้านหลังนี้ comma 0ใช้ index ไปช่วยก่อนนะ กด enter ดูนะ มันจะยังไม่ได้อะไร ตรงนี้ใช้ SUM ไปครอบได้เลยนะ ตรงนี้นะ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด enter ไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องกด Ctrl Shift Enter สูตรที่ได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ทีนี้เอาใหม่อีกกรณีหนึ่งเราใช้วิธีนี้ก็คือถามว่า i2 เนี่ยเท่ากับตรง b2 ถึง b6 หรือไม่นะ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปช่วยนะครับนำไปคูณตรงนี้นะ ข้อมูลทั้งชุดนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ SUMPRODUCT ไปครอบได้เลย SUMPRODUCT วงเล็บเปิดด้วยนะ อย่าลืมนะ แล้วก็วงเล็บปิดอย่างนี้กด Enter ได้เลยนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาแบบชุดที่ 2 นี่เองนะครับ เป็นแบบนี้นะ อีกกรณีหนึ่งเราสามารถใช้ VLOOKUP ไปดึงมาได้นะ VLOOKUP ไปที่ไหน ไปที่ตรงนี้ คอมมาปกติ VLOOKUP เราต้องเลือกทีละคอลัมน์นะครับ เช่น คอลัมน์ที่ 1 หรือคอลัมน์ที่ 2 หรือคอลัมน์ที่ 3 หรือคอลัมน์ที่ 4 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ากรณีแบบนี้เราทำแบบนี้ได้นะ เดือน Jan เนี่ยคือคอลัมน์ที่ 2 Feb คือ 3 Mar คือ 4 April คือ 5 นะครับ เราเลือกคอลัมน์ตั้งแต่ 2 3 4 5 แบบนี้ได้เลยนะ ปิดด้วย FALSE false หรือ 0 ก็ได้นะ มันจะเป็นแบบนี้ก่อน กด enter ดูนะ กด F2 ขึ้นมานะครับ กด F9 เราจะได้ค่าในชุดของ product 5 ก็คือ 3279 นี่เอง ลองเปลี่ยนดูนะ ตรงนี้นะ ลองเปลี่ยนเป็น product 1 นะครับ กด F2 กด F9 เราก็จะได้ค่าชุดของ product 1 ตั้งแต่ Jan ถึง April มันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราใช้ SUMPRODUCT ไปครอบได้เลยนะครับ วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด กด enter เราจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเลยนะครับ ตรงนี้นะ เป็นแบบนี้นั่นเองนะ สูตรที่เขียนไว้ก็คือแบบที่ 3 นี้นั่นเองนะ ตรงนี้นะ ก็ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ